สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กับสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอล แอนด์ เอ นะคะทุกคนก็วันนี้มาเข้าป่านะคะทุกคนก็อย่างที่ทราบดีว่าพวกเราคือช่องนี้ทั้งสองคน พวกเราทำช่องนี้ด้วยกันสองคนพี่แฝดเล็กก็ลงคลิปอ๋อมก็ลงคลิปนะในช่องนี้นะ
ใช่ จะเห็นว่าเป็นคลิปคู่
เป็นคลิปคู่
ทุกคลิปนะครับ
รายได้ที่ได้มา เราจะไม่ได้หารแบ่งครึ่งกันเนาะเราจะเอาเป็นเงินกองกลางเพื่อที่จะเอามาลงทุนขายกล้วย
อืม
พอได้เงินลงทุนขายกล้วยเราก็จะแบ่ง อ่าเงินที่ขายกล้วยเนี้ยเอาไปตามทำบุญตามจุดนั้นจุดนี้ไปนะคะทุกคนซึ่งรายได้ช่องเนี้ยคือก็อาจจะเอามาเป็นค่าเดินทางไปทำคลิปด้วยเล็กๆน้อย
ค่าน้ำมุงน้ำมันค่านุงค่าน้ำแบบเนี้ยเวลาเข้าป่า
ๆหรือไม่ก็ถ้าได้เยอะก็อาจจะไปต่างจังหวัด
ใช่
กันมีแผนไปต่างจังหวัดนะคะทุกคน
ก็ก็ต้องว่าเรียกว่าหาเงินหลายๆทางใช่
อ่าใช่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่มาของช่องนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วช่องของเราที่ว่าแยกกันทำช่องพี่แฝดพายไปเรื่อยหรือเดินทางสไตล์แบบเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นช่องเงินส่วนตัวเงินส่วนตัวในที่นี้ก็คือให้พ่อให้แม่เนาะของพี่แฝดก็ให้พ่อให้แม่เขาส่วนเงินกองกลางก็คือเงินของพวกเราสองคนนะทุกคน
อืม
เราแบ่งเป็นสัดส่วนซึ่งทำให้ เอฟ ซี จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะเผื่อคนไหนอยาก support แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปก็จะได้ทราบเนาะเผื่อมีคนเอ็นดู
อืม
<laughs> ก็คลิปนี้ฝากขอบคุณแม่ตุ๊กนะคะที่ส่งน้ำพริกแล้วก็คั่วกลิ้งหมูคลุกฝุ่นแล้วก็เครื่องปรุงมาให้พวกเราเนาะแล้วก็เมื่อวานได้กินแล้วอ๋อมได้เมื่อวานไม่ได้เข้าป่าเพราะว่าเมื่อวานฝนตกค่อนข้างที่จะหนักของมาพอดีก็เลยอ่าเอาไปทำกินที่บ้านพี่แฝดตอนไลฟ์นะคะก่อนขึ้นไลฟ์
อร่อยมาก จะบอก จะบอกตรงๆว่าคือคั่วกลิ้งหมดแล้ว
คั่วกลิ้งหมดแล้วนะคะแม่ตุ๊ก
อร่อยมาก
อร่อยมากกินกันมีพี่สาวพี่แฝดแล้วก็มีพ่อมีแม่นะน้องต้นไม้แล้วก็พี่แฝดใหญ่น้องกิตแล้วก็มีอ๋อมมีพี่แฝดเล็กนะคะทุกคน
กินเปล่าๆก็ได้ อืม
กินกันเยอะมากๆอร่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากขอบคุณอ่าป้าจุ๋มแม่จุ๋มเนาะแม่จุ๋มที่ฝากขนมมาให้พวกเรากินนะคะ
นะครับ
อ่าเป็นทุเรียนทอดด้วยแล้วก็มีขนมกรุบกรุบกรอบนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่จะไม่ขอบคุณไม่ได้ คนที่ support เราในการซื้อกล้วยม้วน
ใช
อันนี้คืออันดับแรกที่เราต้องขอบคุณมากๆ
่
ที่ support เราเยอะมากๆในการสั่งซื้อกล้วยม้วนอบกรอบ
ใช่
น้ำผึ้งนะครับผมนะ กล้วยม้วนอบน้ำผึ้งของเรา
หรือคะหรือว่ามีใครอยากได้กินแล้วได้ชิมแล้วอยากเอาลองไปเอาไปขายไหมใครมีร้านค้าใครมีหน้าร้านไหม
จะส่ง อืม
สั่งซื้อกับพวกเราได้นะคะเราสั่งเราส่งให้เป็นกิโลนะคะ
ถุงใหญ่เลย
อ่าถุงใหญ่เลยเดี๋ยวทักเข้ามาได้ใครอยากเอาไปขายหรือว่ามี เอฟ ซี คนไหนได้ชิมแล้วแนะนำคนอื่นให้มาซื้อเนี่ยเราก็จะแถมให้ด้วยนะคะทุกคนอ่าแล้วก็อีกอีกอีกคนหนึ่งที่ออมอยากฝากขอบคุณนะขอบคุณป้าหวานแม่หวานนะคะที่ฝากชุดมาให้กับพ่อกับแม่ของอ๋อม
อืม
แล้วก็ชุดของพ่อปู่นะคะแล้วก็ท่านลุงเท้า ของผู้ศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้อ๋อมเดินทางไปกาญจนบุรีจะไปเอาชุดที่แม่ฝากไปที่บ้านกาญจนบุรีเอามาให้กับ
อืม ขอบคุณครับ
ท่านนะคะเพราะว่าแม่วันที่แม่ฝากมาแม่ไม่ได้ติดต่อออกมาเพราะว่าวันนั้นอ๋อมไม่ได้ตอบนะแม่ก็เลยส่งไปที่นู่นเนาะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว กลับไปแล้วค่อยไปเอามาถวายก็ได้เนาะเพราะตอนนี้ท่านก็มีเยอะอยู่เนาะ
อืมโอเควันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปเข้าป่าไปนั่งห้างเนาะ
ที่ผมสร้างไว้ให้กับ
ก็
น้องจำปามาก่อนแต่ตอนนี้คือเรื่องราวมันจบไปแล้วเราอยากจะเข้าไปพักเอง
อืม
ก็ก็ดีที่สร้างไว้เราก็พักเองได้ใครก็พักได้นะครับผมนะ
เราไปทำอะไรไปไปย้อนรอยไประลึกถึงความหลัง
กลับไปย้อนรอย อืม ความหลังที่ผมเคยบอกชอบน้อง
จริงๆอ๋อมไม่ได้อยากมานะเพราะว่าจุดตรงนั้นนะอ๋อมเคยเจอกับไอ้ที่พี่แฝดเล็กบอกแล้วพี่แฝดบอกว่ามันไม่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าวันนั้นนะพี่แฝดได้ทำร้ายร่างกายมันไปพอสมควร
ไม่ต้องกลัว
อืมอ๋อมก็เลยอ่ะกลัวไปแล้วเดินดราม่าก็เลยเอาไปกับพี่แฝดเล็กดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปคนเดียวแล้วจะไปเจออีกนะเดี๋ยว
อืม
เอฟซีบอกว่าเดี๋ยวแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะไปหามันเองนะโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่า
อืม อืม
ก็ฝากคลิปนี้ไว้กดไลค์กดแชร์ให้ ให้พวกเราด้วยให้พวกเรามีรายได้นะทุกคนตอนนี้ช่องก็ผ่านกฎแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รายได้หรอกเพราะว่าชั่วโมงมันยังไม่ผ่านเนาะ
รอก่อน
รอก่อนอีกสักหลายวันอยู่เราก็เร่งทำคลิปนี้ออกมาให้ดีที่สุดให้คนชมจะได้ชมเยอะๆเราจะได้มีรายได้ไวๆมีรายได้เมื่อไหร่แล้วเราจะ หาที่อื่นไปด้วยเนาะไปถ่ายที่อื่นด้วย
อืม
เอฟ ซี จะได้ไม่เบื่อเนาะถ่ายแต่ป่าเดิมๆเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทาง
ระวังนะออมลื่น
อู้น้ำใสขนาดฝนตกน้ำยังใสอยู่เลย
อืม ล้างมือแป๊บ มือมีแต่ดิน อากาศดีเนาะ อากาศอากาศเย็นมากๆแต่ว่าข้อเสียคือยุงเยอะทุกคนจริงๆนะครับไปออม
ใช่ อ่าวันนี้พี่แฝดมาเข้าป่าคนเดียวเพราะเห็นว่าพี่แฝดเล็กช่วยงานที่บ้านเอ้ยพี่แฝดใหญ่ช่วยงานที่บ้านเหรอ
ใช่
กับน้องกิฟใช่ไหม ช่วยพ่อทำอะไร
ไม่รู้ว่าฝีมือของคนหรือว่าพวกสัตว์ที่เอาหน่อไม้มากองแบบนั้นไว้ ให้เป็นคนมาตัดหน่อไม้หรือเปล่า
แต่ว่าถ้าถ้ากองอะน่าจะคน
อืม
แต่ถ้ามันกระจัดกระจายน่าจะเป็นสัตว์
เดินป่านี่สำคัญมากพี่นะต้องสังเกตนะว่าอะไรผิดปกตินะอะไรไม่เหมือนเหมือนเดิม
นี่นี่นี่ อีกกองหนึ่ง
อืม ชาวบ้านจะมาหาหน่อไม้มาเอาไผ่หนามเนี่ยอร่อยมากออกหวาน
มนุษย์คือสัตว์เดรัจฉานนะ
ใช่
ใช่ไหม นี่มนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์อื่นใดนะ เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเรา ต้องหมั่นสังเกตนะเวลาเข้าป่า เราวันเช้านี้เรายังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยนะทุกคน
อืม เราไปกินที่ห้างกัน
เราก็เลย ห่อมา วันนี้ไม่ได้ห่อข้าวมากินเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเรามีจัดส่งของ
ใช่เราจะไปกิน
เราก็เลยมาแค่ช่วงเช้าเนาะ
เราจะชงของเสร็จเราแวะกินข้าวที่ตัวอำเภอเลย
ใช่ เดี๋ยวถ่ายคลิปไหม ถ่ายคลิปดีกว่าไหม
นะ ได้ได้ครับ
ถ่ายคลิปเนาะ
ได้
รอชมนะพี่ๆเดี๋ยวเราจะ ทำการ แพ็คออเดอร์ ไปจนถึงจัดส่งเลย
ใช่
ให้ เอฟ ซี ได้เห็นการทำงานเบื้องหลังของพวกเราด้วยเนาะ
ใช่
จะได้
ไม่ปิดบัง
จะได้สื่อถึงความจริงใจที่มีต่อลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าต้องชมช่องนี้แน่ๆลูกค้ามาจาก เอฟ ซี ล้วนๆแหละไม่มีลูกค้าที่อื่นใดเลย คนเศษซากเยอะมากเลยนะหน่อไม้เนี่ย
ป่านี้ อ๋อมเคยเป็นความเชื่อนะ ป่านี้มันจะมีเก้งตัวหนึ่งที่เป็นเก้งที่จะร้องดังมากๆถ้ามันร้องทีไรจะเป็นลาง
อืม
ถ้าร้องปุ๊บอะไม่กี่วันอะเรื่องไม่ดีจะตามมา มันกลับมาเตือนไว้ก่อนนะ <coughs> ร้องดังลั่นป่าอยู่ในป่านี่แหละเก้งนะ พี่อยู่บ้านพี่ใช่ป่ะ ภูเขาเนี้ยมันอยู่สูงกว่าใช่ไหมมันร้องที่ลั่นหมู่บ้านเลย
นี่นะ อ่อมโดนอ่อมบนไปครั้งหนึ่งนะใส่เสื้อเสื้อ ไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาใส่เสื้อแขนสั้นมานะ
มันไม่แห้งไง
เออคนเรานะ มันไม่กลัวยุงก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่กลัวยุงไม่กลัวอะไรขูดแขนเลยนะ พูดครั้งเดียวนะไม่พูดซ้ำๆนะ
ดอกไม้สวยนะ
เดี๋ยวต้องโดน อะไร
ให้ เอา
<laughs> ทุกคนดูนี่
อุ้ย
ว้าย
โอ้ย เสียใจอ่ะอ้าวทำร่วง
ใครยังไม่ได้ทำร่วงหยิบแล้วคอมันก็หักนะ
อ่ะ สวยนะ
ว้าวทุกคน <laughs>
ไป
น่ารักเนาะ
พี่เหรอ
นี่ ฮะ
พี่เหรอ
ดอกไม้
โอ้ ขอน้องว่าก้มหน่อยนะ มา
อุ้ย
อะไร
อ่ะถือกล้องหน่อย
มา ทุกคน ผมสองคนก็เดินกันไปเรื่อยนะตอนนี้ก็ อีกไม่ไกลก็ถึงละ อยากจะถ่ายเส้นทางแล้วก็บรรยากาศในการเดินป่าไปห้างของเราเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นกันนะทุกคน <coughs> ก็ฝากทุกคนเข้าไปดูนะครับผมนะช่อง L N A นะครับผมนะ ย่อมาจากเล็กกับอ่อมนะทุกคน เนี่ยเนี่ยมาอ่อม
นี่หน่อย
อืม ก็ อากาศก็ ไม่ค่อยเป็นใจ นะ ฟ้าครึ้มๆทุกคนนะครับ ถ้าแดดออกเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ แต่อยู่ๆฟ้าครึ้มเราก็ เราไม่สามารถห้ามได้นะครับเรื่องของธรรมชาตินะครับ ไหวไหม ใกล้ออมใกล้ถึงแล้ว พี่ขอจุดไฟก่อนเลยนะอันดับแรกนะยุงเยอะนะออมนะ
ใช่
แล้วก็สร้างความอบอุ่นไว้อากาศเย็นมากเลยทุกคนตอนนี้ นะ รู้สึกว่าอากาศ มันแบบ ทำให้เราเย็นเย็นลงมากเลย
มะกอกป่า
มะกอกป่าบ้านพี่มักจะเอาไปยำกินกับข้าว
หรอ
แต่น้ำพริกอร่อยมากแล้วก็หอม หอมมาก เวลาแม่พี่ยำกินนะจะแบ่งให้ลูกๆกินนะคนอร่อยมากๆทุกคน
ชนเผ่ากะเหรี่ยงนี่ชอบกินอะไรแปลกๆ
ใช่
แต่แปลกในที่นี้คือคนไทยซะส่วนใหญ่จะไม่เขาเขาจะไม่ค่อยรู้หรือจะไม่ค่อยได้กินกับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนอย่างเนี้ย อาหารอีสานก็จะมีแปลกอยู่นะ
อืม
แต่ แต่คนไทยก็ยังรู้จักอ่ะ
อ่า
แต่ถ้ากะเหรี่ยงกินนี่คือคนไทยนี่ตายมุมเลยไม่รู้จักเลย
งงเลย
อืม
โอเคทุกคน ผมกับน้องออมมาถึงแล้วครับ ถึงจุดที่เป็น อุ้ยน้ำขังเต็มเลย นู่น ไป <coughs> ออมเดินเข้าไปก่อนเลย นี่ถึงแล้วไปเข้าที่พักกัน อุ้ย แต่ออมเห็นไหมว่าพื้นไม่เปียกเลยทุกคน อ่าพี่ต้องออมพี่ต้อง เพื่อน้ำออกเองนะไม่ต้องออกจะโดนน้ำหกใส่ด้วยครับ ก็ถือว่าโอเคนะพื้นเราไม่เปียกเลยเราสามารถนั่งพักได้สบายๆทุกคนนะครับ <coughs> อากาศดีนะมองกล้องสวยมาก ใช่ไหม
แรงมาก อันเนี้ย ขอบอกออกก่อนไหม ระวังเปียก
ครับ เรียบร้อยครับทุกคน
อากาศดีมากฝนเพิ่งตกใหม่
ใช่โอเค เดี๋ยว ผมจะให้น้องอ๋อมนะนั่งพักไปก่อนนะ ต้องมีไฟน้ำหนาวเนาะ
ๆไม่หนาวร้อน
ร้อน
ใส่เสื้อแขนยาวไง
โอ้ โอเคเป็นไง ทุกคนครับนี่สร้างไว้นานแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ ยังมีความแข็งแรงนะ เพราะว่าผมจำ <laughs> ผมเน้นไปที่โครงสร้างต้องแข็งแรงไว้ก่อนอยู่ได้เป็นปีๆนะส่วนพื้นเนี่ยถ้าพังไว้เราเปลี่ยนได้ทุกคนเปลี่ยนง่ายพื้นนะนะครับเน้นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับไง นี่โครงนะ เก่าเลย กลับมาทีก็นึกถึงความหลังนะ ผมเคยบอกชอบน้องอ๋อมในห้างนี้ทุกคน คิมินาโตะ
ร้อน
ฮึบ ฮึบ พี่เป็นนักเฟียนิ่งมาก่อน นั่งพักกันทุกคน เป็นไง หิวข้าวเหรอ กินข้าว
ไม่
หิวข้าวอ่ะกินขนมปังกัน
อากาศมันดีมันน่านอนนะคน
ง่วงนอน
เออ
นั่งข้างล่างก็ได้
เดินมาแบบเหนื่อยๆเนาะแล้วแบบพอมานั่ง
มาครับพี่พี่ <coughs> เราจะมากินน้ำขนมกันนะครับ ได้ปะ
ได้
โอ้ เป็นที่พักที่ผมสร้างไว้แล้วรู้สึกว่า ภูมิใจตัวเอง แข็งแรง ไม่ผุไหม
ไปห้างไหนก็ภูมิใจนะคนเนี้ย
<coughs> ไม่ผุไม่พังนะครับ อุ้ยขนมอะไรอะ โมจิช็อกโกแลต
กลิ่นแรงมากเลย
ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ไม่เยอะ
เดี๋ยวไม่อิ่มเหรอ
<laughs>
โอ้ย มันขึ้นลาแล้ว
ใช่ไหม
เริ่มเป็นถุง
ใจ ยังท้องเสีย
ไม่ขึ้นหรอกมั้งเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นแรงเฉย
สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับ กินทุกวันจริง นะ ชิวนะ แต่ว่าจุดไฟคนแต่น้องบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวควันมันขึ้นแล้วมันทำให้แสบตา น้องบอกยุงไม่มีนะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมนะเราแค่อยากเข้ามา นั่งห้างแล้วก็ ชื่นชมธรรมชาติด้วยกัน อืมอร่อย หิวข้าวป่ะ <coughs> แน่ใจนะ ไม่กินหรอ อืม แล้ว หลังคาก็เหนียวกันนะมันอุ้มน้ำได้ดีแต่ว่าเรามาเราต้องเอาน้ำออกทีหนึ่ง ต้องแก้ใหม่คือเราต้องทำให้ตึงๆเลยไม่ให้น้ำมันค้างทุกคน อาจจะมีที่เป็นท้องช้างอยู่ก็เลยห้อยลงมาเรื่อยๆ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
นอนได้นะอ๋อม ง่วงก็นอนได้นะ <coughs> นี่ครับ นั่งห้างกันสองคน อากาศดีเวอร์นะครับ เราจะพักผ่อนที่นี่สักครู่แล้วค่อยเดินทางกลับกันเนาะ เราเข้ามาทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดูคลิปของเราคลิปคู่นะ ซึ่งเราแบ่งเวลานะครับ
มาเยี่ยม
เราแบ่งเวลาอ่า
การทำงาน
การทำงานแล้วกลับไปห่อ
เสียงอะไรอ่ะ
จักรจั่นเหรอ ทุกคนครับผมสะดุ้งนะเวลาเข้าป่าแล้วจักรจั่นเสียงนี้ร้องอ่ะเสียงจักรจั่นแบบนี้ร้องอ่ะมันดังมากทุกคน เนี่ยนะ
ไม่น่าใช่จักรจันทร์หรอก
ดังลั่นป่าเลยอ่ะ มันร้องร้องหยุดหยุดอ่ะ อืม มันดังเป็นช่วงๆอ่ะทุกคนได้ยินไหม
กินแล้วรู้สึกคลื่นไส้
ขึ้นไส้
อืม
ทุกคนครับน้องอ๋อมบอกขึ้นไส้ ท้องมาเนี่ย
อืม <laughs> สภาพ อาการแบบ ตื่นเช้าอะทุกคนมันจะมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อะเคยเป็นไหมที่แบบท้องมันว่างๆแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย
อืมมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้กินที่บ้านมาเลยอะปกติก็จะกินที่บ้านแล้วค่อยเดินมาใช่ไหมแต่เนี้ยคือมีแผนว่าจะมากินที่นี่ก็เลยต้องเดินมาก่อน
อืม
นี่ก็จะเป็นเวลาแปดโมงเก้าโมงละปกติตื่นมาเจ็ดโมงก็จะกินแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อ่า ที่วางกับข้าวพี่ work ไหม ก็ ที่นี่ก็น้องหลายคนก็เคยมาถ่ายนะน้องวัดก็เคยมานอนที่นี่แล้วก็ น้องเบิร์ดก็เคยมาบาสก็มานะครับ แล้วก็หลายคนน้องเบสนะก็มา ผมทำอะผมไม่เคยห่วงผมไม่เคยห้ามนะแต่ช่วยกันรักษาความสะอาดก็พอนะ ผมแบ่งปันทุกคนนะครับผมนะ สร้างไว้เพื่อส่วนรวมก็ก็ว่าใช่นะครับ จักรจันทร์เมื่อกี้เงียบไปแล้วดังมาจากด้านบนนู้นทุกคน อ้อมเนี่ยน้องจำปาเคยลงมาจากด้านบนเนี่ย น้องจำปา
ชันมากเลยนะ
หาอาหารกับพ่อกับลำมันอ่ะแล้วก็ลงมาหาพี่ที่เนี่ย คือเขารู้ว่าห้างเราอยู่นี่ไง
อืม
ลงมาพูดเกี่ยวกับภารกิจแล้วก็บอกว่าจะไม่รอแล้วจะมีสามีใหม่ตอนนี้ก็ <coughs> อ้อมระวังนะจำปามีสามีใหม่นะ
ไปอ๋อมก็ไปเจอสามีนางมันใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่แบบเขาถามหาน้องจำปาไงเขาเออลังเลว่าน่าจะใช่พอพอไปดูในคลิปของน้องคิดเออก็ได้รู้ว่าเออคนเดียวกันจริง
อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอพักผ่อนก่อนแล้วก็ขอ ปิดกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงเราจะอัปเดตแล้วก็จะเริ่มถ่ายอีกครั้งเนาะตอนนี้ขอปิดกล้องกันทุกคนแล้วก็ฝากทุกคน support เราให้กำลังใจเราด้วยนะครับผมโอเคทุกคนบ๊ายบาย
ดีค่ะ